สวัสดีครับธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงสุภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เช้าวันพุธที่ 17 กรกฎาคม 2567 หลังหวยออกนะครับโอ้ยผิดทาง ขึ้นข้างบนนะครับ เมื่อวานหวยออกวันคืนวันที่ 15 ฝนตกทั้งคืนนะครับน้ำก็ แปลงหญ้าผมก็ท่วม หมดแล้วนะครับเนี่ย หญ้าตามคันแทนาก็ งามอย่างที่แหละครับเนี่ยหญ้าธรรมชาติเนี่ย งัวนี่มักคักเลยครับเนี่ยดูครับหญ้าหวายนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวนะครับนี่ สามารถทำแบบเขาเรียกอะไรนะ น่าจะสามารถแบบ ไม่ต้องซื้อพันธุ์หญ้าอื่นมาปลูกก็ได้นะครับเอาหญ้าหวายปลูกก็เลยก็ได้นะผมว่านะ ก็แปลงหญ้าในผมก็น้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รอระบายนะครับ เกือบเดือนแล้วนะครับที่น้ำแบบ ไม่เคยแห้งเนี่ย2 ไร่ ก็ตามสภาพไปนะครับ เพราะว่าคิดไปก็ปวดหัว ทำอะไรไม่ได้ละ ดูแปลงนี้นะครับ ดูครับเนี่ย ไปลงแทะเล็มเมื่อวานนี้ครับ เฮ้ย นั่นหมีหลุดมาจากไหนเนี่ย หมีหรือเปล่า นั่นมันหมีหรือเปล่า ไม่ใช่หมีนะครับหมา นี่นะครับแปลง2 ไร่ แปลงนี้ท่วมไปแล้ว มิดยอดไปแล้ว ในส่วนของ โอ้ เรายังไม่เคยประสบปัญหาอย่างนี้นะครับเราก็เลย ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เลยต้องรอระบายออกนะครับช่วงนี้ก็ พี่ชายก็ยุ่งอยู่กับการ ทำนานะครับเพราะว่าทำนาไม่ได้ผลนะ เพิ่งจะได้เริ่มหว่านข้าวกันนะครับแล้วก็น้ำก็ท่วมขังนะ ประเด็นคือมันหว่านไม่ได้นะ เนี่ย ต้องระบายออกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยววางแผนไว้ว่าปีหน้า จะทำหญ้าแห้งนะครับดูก่อนนะครับว่าหญ้าไหนมันสามารถทำหญ้าแห้งแล้วเก็บไว้ข้ามปีได้ไหมนะครับเพราะว่า ไม่งั้นไม่เขาเรียกอะไรนะไม่งั้นนี่ไม่ได้ประโยชน์นะครับ ถ้าฝนดีอย่างนี้เหมือนกับว่าหน้าแล้งที่เราสามารถทำหญ้าแห้งได้เราก็ตุนหญ้าแห้งได้นะครับ เราไม่ต้องไปห่วงอย่างอื่นนะครับ นี่ก็ได้ระบายแล้วนะครับ ปล่อยให้เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ ดูครับชิ้นส่วนแต่ละ6 7 8 ชิ้นนะครับแต่ละ นี่คือ ตัดคันนาเลยนะครับเพราะว่าน้ำเยอะระบายไม่ทันแล้วครับเลยตัดคันนาให้มันขาดไปเลยนะครับ ทำให้คันนาขาดเลย ถ้าบ้านผมก็เรียกโศกนะครับให้มันขาดโศกไปหมด ไล่ขั้นตอนหมด บ่ขาดกับบ่แล้วนะครับ ตกทั้ง ปีแรกๆก็ ค่อยๆลินนิดหน่อยนิดหน่อยหลังๆมาตก เอาจนสารคามท่วมเลยอย่างนั้นนะครับ ก็เลยต้องนี่เดี๋ยวผม อนุญาตทำอีกก่อน ครับนี่นะครับ ปล่อยให้ไหลไปอย่างนี้เลยนะครับเพราะไม่งั้นระบายไม่ทันนะครับ ระบายไม่ทันเดี๋ยวยืดเยื้อนะยืดเยื้อ ตัดคะนาให้มันขาดไปเลยนะครับ ปล่อยให้มันไหลลงไปเลย พาดู หญ้าที่เป็นเขาเรียกอะไร หญ้าที่ หญ้าท้องถิ่นนะครับแถวบ้านผมมีฮามาต้านะครับโอ้ฮามาต้านี่ เกิดตามธรรมชาตินะครับผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจาก เขามาโปรยเมล็ดหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่ามีหญ้าฮามาต้านะครับเกิดนะดีมากเลยนะครับวัวชอบกินแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นฮามาต้าเล็กหรือฮามาต้าใหญ่นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าฮามาต้ามีกี่อัน แต่ว่ามันคือถั่วฮามาต้านะครับ ผมจำได้แต่ผมเล็กๆแล้วนะครับมีนะครับ มีมาตั้งนานแล้วผมจำได้แต่ตอนเล็กๆอยู่ ตอนหน้าฝนอย่างนี้แหละผมยังได้ไหม ลูกมันจะเหมือนลูกมะพร้าวนะครับ เมล็ดมันจะเหมือนลูกมะพร้าว อันนี้น่าจะต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่าวัวเรามันสอยไปเกือบหมดแล้วนะครับ หญ้าที่ทนก็มีฮามาต้ากับหญ้าหวายนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จริงว่าจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับถ้าทำแต่เมื่อวานได้ก็โอเคนะเพราะว่าเนี่ย จะปล่อยวัวลงนาแปลงนี้นะครับทีเนี้ย มันก็ไม่มีที่กินนะครับก็กินไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมปล่อยตั้งแต่เมื่อคืนนี้น่าจะแห้งแล้ว ไม่แห้งก็น้อยนะครับวัวก็กินได้ อย่างก็ต้องมีการวางแผนนะเดี๋ยวปีหน้าวางแผนไว้ ปีนี้ก็ ต้องไม่ทำนาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวปีหน้า ดันปีนี้ให้รอดก่อนเดี๋ยวปีหน้าจะทำเป็น ปีหน้าผมจะทำเป็นเขาเรียกอะไรนะ หญ้าแห้งนะครับทำหญ้าแห้งไว้ นี่ ผมปล่อย ตอนแรกน้ำ จากฝั่งนี้จะไหลมาฝั่งนี้ตอนนี้ดันกันแล้วนะครับเพราะว่า น้ำไหลทั้งคืนลงมาทั้งคืน น้ำข้างบนไหลลงมาทั้งคืนนะครับ ผมพาไปดูนี่ ท่วมนะครับ เมื่อกี้ขังตอนนี้ก็รอระบายท่วมนี่ ดูครับ สภาพเป็นเช้าวันที่17นะครับ ลูซงลูซี่ไม่รอดแล้วนะครับ ก็เลยต้องได้วางแผนใหม่นะครับวางแผนใหม่ ปีนี้ก็ พี่ชายก็แนะนำให้ทำนานะครับทำนาแต่ว่า ถ้าเราทำนาปุ๊บนี่ลำบากเลยนะครับ นู่นนะครับเสียงน้ำไหลมาไม่ขาดสายนะครับ แต่น้ำมันมาไม่ได้ไงครับประเด็นอยู่คือมันไหลมาไม่ขาดสายแล้วมันมาไม่ได้ครับ มันไหล มาไม่สะดวกนะ ต้องได้ เห็นไหมครับ แปลงหญ้านะครับนี่อันนี้แปลงหญ้ามันมาเลยครับ โอ้โห ปลาดุกเบิ่มเทิมเลย เห็นไหมครับ น่าจะรอลงหรือเปล่า ตัวใหญ่มาก ข้างล่างก็น่าจะมีนะครับปลาดุก ปกติปลาดุกมันจะมาเป็นคู่นะ ผมก็ไม่ได้ พาดูก่อนนะครับผม ที่จริงเมื่อคืนผมว่าผมจะตัดคัน ทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ คือยังไม่ตกผลึกเท่าไหร่ ยังไม่ตกผลึกนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำ ก็มานาช่วงหน้าฝนก็ให้ระวังใส่ บูทใส่อะไรด้วยนะครับ อันนี้ดูแล้วน่าจะ ทั้งปีนะครับ น้ำถ้าเป็นทรงนี้แล้ว ไม่ได้เลยนะครับ ทำนาก็ยากนิดนึง นี่รอยอะไรรอยหนูหรือว่ารอยปลานะครับน่าจะเป็นรอยปลานะครับ ปลาดุกตัวใหญ่มาก น่าจะมีหลายตัวอยู่นะครับอยู่ข้างในเนี่ย มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นตามน้ำ ได้ยินเสียงคนมามันก็จะหยุดนิ่งนะครับ เพราะว่าถ้ามันเคลื่อนไหวมันจะรู้ว่า เรา จะรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ แล้วก็น้ำก็ไหลย้อน มาฝั่งนี้นะ ไหลย้อนกลับลงไปฝั่งนี้แล้วก็ไหลลงมาฝั่งนี้แล้วก็ย้อนลงมาฝั่งนี้แล้วก็รวมฝั่งนี้นะครับ น้ำไหลเป็นวงกลมนะครับตอนนี้คือแบบ นี่คือเซ็งมากเลย <laughs> ในการครับ วางแผนไว้นะครับวางแผนปีนี้ก็ จะขุดคลองไส้ไก่ไปยังไงดี คิดก่อนนะครับ <coughs> ดูครับน้ำ เนี่ยผมแปลงวันนี้ผมก็จะปล่อยวัวลงแปลงนี้นะครับ คือปล่อยลงมันก็ มันไม่ ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับตอนเนี้ย คือไม่มีประโยชน์อะไรเลย มีจะประโยชน์เฉพาะที่ให้วัวเดินนะครับ เรื่องความอิ่มก็ไม่ได้นะครับปีนี้ถือว่าผิดพลาดจริงนะ ผิดพลาดเพราะว่าเราไม่เคยเขาเรียกอะไรนะเราไม่เคยเจอ เราไม่เคยเจอแบบนี้นะครับหมายถึงว่าฝนดีนะ เราไม่ค่อยได้เจอปีฝนดี ตั้งแต่ที่เราเลี้ยงวัวมา 4-5 ปีเนี่ย ฝนยังไม่ค่อยดี อย่างนี้เลยนะครับ พอตกมาปีนี้ฝนดีก็ ดีชนิดที่แบบว่าดีมากด้วยนะครับแต่ก็เนี่ยอย่างแปลงนี้นะครับ พื้นที่ปล่อยแปลงของเราก็มีเยอะอยู่นะครับแต่มันไม่มีหญ้านะครับตอนนี้ก็ต้องดันกันไปก่อนนะครับ ดันให้มัน รอดพ้นจากหน้าฝนหน้าอะไรไปก่อน เดี๋ยวค่อยเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยว ตอนรอบ หน้าแล้งก็ค่อย ดูนะครับ ดูในที่นี้หมายถึงหนึ่ง คุณจะเลี้ยงวัวตลอดไปใช่ไหมหนึ่ง ที่นาของคุณเนี่ยคุณเห็นแล้วแหละว่าพอเวลาฝนตกชุกเนี่ย คุณทำอะไรไม่ได้เลย รอระบายอย่างเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานไหมกว่าจะระบายเสร็จเพราะว่าเราอยู่กลางที่ผมเคยพูดไว้ตลอดนะครับเราอยู่กลาง น้ำข้างบนพอเขาก็จะปล่อยลงมาหาเรานะครับ ปล่อยหาเราเราก็ปล่อยต่อลงไปของเราเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเป็นคนละแปลงแต่ว่าประเด็นอยู่ในการทำนาเนี่ย มันไม่เหมือนกับน้ำไหลบ่านะครับแบบ ไหลวันนี้พรุ่งนี้หายอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ ประเด็นคือการทำนาเนี่ยคือคุณจะปล่อยให้มันไหลอย่างนี้ตลอดเลย คือมีน้ำสมมุติว่ามีน้ำอยู่10 ลิตรอย่างเงี้ย คุณไม่ได้ระบายน้ำ10 ลิตรเก็บไว้ใช้2 ลิตร ต้องระบายทิ้ง8 ลิตรแต่ใน8 ลิตรคุณไม่ใช่ว่าคุณระบายได้1วันภายใน8 ลิตรนะครับหลักการทำนา เขาจะทำอย่างนี้นะครับ สมมติว่ามีน้ำสะสม10 ลิตรแต่ว่าน้ำที่เราต้องการใช้แค่2 ลิตร อีก8 ลิตรเงี้ยเขาก็จะระบายอาจจะระบายวันละ 0.5 ลิตรหรือวันละลิตรวันละ2 ลิตรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เขาจะระบายกันอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่า ต้องการใช้น้ำ2 ลิตรแต่ว่าน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติว่า ต้องการให้แห้งนะครับ สมมุติว่าเอายกตัวอย่างสมมุติว่าแปลงนี้ผมสมมุติว่าผมต้องการให้แห้ง มันไม่ได้ระบายแบบ วันเดียวแห้งได้นะครับ มันก็จะเป็น2 วัน3 วัน4 วัน5 วัน แล้วก็น้ำข้างบนก็ไหลลงมาอีกเนี่ยครับมันก็จะเป็นทอดทอดทอดมาเหมือนกันครับทำนาข้างบนนะครับแปลงนา ของพี่ตะไพสมมติว่า30 ไร่ที่ไป30 ไร่อย่างเงี้ย ตึ๊บ นาทุกแปลง จะมีน้ำเยอะ จน มีถึงระดับที่ทำท่อไว้นะครับระดับให้มันล้นนะครับระดับน้ำล้นพอล้นมาปุ๊บ มันไม่ใช่ว่า ต้องการน้ำในระดับนี้ น้ำล้นวันเดียวหมดนะครับไม่ใช่นะครับกว่าน้ำมันจะทยอยไหลลงมาเป็นอาทิตย์นะครับแล้วก็ลงมาหาเราอย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์นะครับเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์ ไม่แห้งท่อสักทีนะครับ รอบที่แล้วก็เกือบอาทิตย์นะครับยังไม่แห้งท่อยังไหลอยู่นะครับไหล พอไหลหรือแปลงหญ้าเรามันเหมือนกับมีน้ำไหลตลอดมันก็ไม่แห้งนะครับ มันก็แฉะมันก็ชื้นมันก็รอระบายเหมือนกัน ถ้าก็คือทำนามันก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ใช่ว่าแบบ เนี่ยแบบ คือเราต้องการให้แห้งเราสามารถปล่อยน้ำวันเดียวให้แห้งเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับต้อง2 วัน3 วันอย่างนี้นะครับพอน้ำหมดแล้วก็รอดินแห้งอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งปีนะครับทีเนี้ย ทั้งปี เราก็เลยเห็นปัญหาแล้วเนี่ยแปลงนี้เหมือนกันนะครับ เราเห็นปัญหาแล้วล่ะ ว่าน่าจะ ทำหญ้าแห้งกักตุนไว้ให้หน้าฝนนะครับเป็นประสบการณ์นะครับเพราะว่าเราก็จะเลี้ยงวัวต่อไปนะครับเลี้ยงวัวต่อไป บางคนอาจจะมองว่าทำไมไม่ทำเปลือกมันล้างหมักยีสต์ให้วัวนะครับ มันด้วยราคาวัวนะครับมันทำไม่ได้นะครับมันทำไม่ได้นะครับ หมายถึงว่ามันทำแล้วมันขาดทุนเลยนะครับ ก็เหมือนกับถ้าคิดจะทำเปลือกมันล้างหมักยีสต์เนี่ยเอาเงินไปซื้อลำมาให้วัวกินเลยครับสบายสบายเลย เพราะว่าของผมมันเลี้ยงระยะยาวเลี้ยงเอาเขาเรียกอะไรนะเลี้ยงเอาลูกมันนะครับ แต่ในอนาคตจะทำไหมจะทำนะทำแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่ว่าวัวมันราคายังไม่โอเคเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ทำ แล้วก็ จะทำหญ้าแห้งแต่หญ้าแห้งนี้มองไว้นะครับเฮ้ย เรามองดูแล้วล่ะ แพงโกล่าก็ไม่ตายนะครับแพงโกล่าท่วมอย่างนี้ก็ไม่ตายนะครับบอกไว้เลยแพงโกล่าเนี่ยท่วมอย่างนี้ก็ไม่ตายนะครับหญ้าไนท่วมก็ไม่ตายนะครับแต่ว่าหญ้าไนรอบตัดมันจะเร็วกว่า แล้วผมก็กำลังศึกษาเรื่องการทำหญ้าแห้งอยู่นะครับ <laughs> ทำหญ้าแห้ง อ่ะนี่เป็นไงครับ ถ่ายไปเมื่อกี้ท่อยังอยู่ตอนนี้ก็ท่อก็บายบายไปแล้วนะครับ จ้ะ ขออนุญาตขนท่อออกก่อนจ้ะ เข้าไป ยังไม่ขนคุยต่อ ทำหญ้าแห้งนะครับ ผมก็เห็นหลายๆเจ้าแล้วทำหญ้าไนท์แห้งนะครับก็รอดูอยู่นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ รอดูอยู่ เปรียบเทียบกับหญ้าแพงโกล่านะครับหรือว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นหญ้าแพงโกล่าผสมหญ้า ไนท์นะครับ ทำไมถึงว่าหญ้าแพงโกล่าผสมหญ้าไนท์เพราะหนึ่งหญ้าแพงโกล่า เขาเรียกอะไรนะ แพงโกล่าหญ้าไนท์เนี่ยมัน น่าจะไม่ตายแล้วล่ะน่าจะตายยากแล้วล่ะ ปลูกถ้าปลูกติดแล้วจะทำยังไงให้มันตายนี่ก็ยังคิดไม่ออกเลยนะครับ หรือจะเอาข้าวมา หว่านแล้วก็เอาข้าวด้วยเอาอะไรด้วยก็ดูไปกันอีกทีนะครับเนี่ยอย่างแปลงนี้คงไม่ตายแล้วนะครับหญ้า ข้าวคงไม่ตายนะครับน่าฉีดยาอย่างเดียวฉีดยาไม่รู้จะตายหมดหรือเปล่านะ ก็เลยมองว่าจะทำหญ้าแห้งช่วงหน้าแล้งไว้ สัก100เอาคิดขั้นต่ำก่อน100 ก้อนนะครับ100 ก้อน6วันละ6 6 2 12 6 38เอา180นะครับ ประมาณนั้นนะครับ180นี่หนักเลยนะครับ180เนี่ย ถ้าได้รอบละ20 ก้อนก็โอเคนะครับรอบละ20 ก้อน20 ก้อน5 รอบก็100 ก้อนนะครับ5 รอบ100 ก้อนเอาไว้ตุนกินเนี่ยหน้านี้นะครับหน้านี้ จะสบายใจกว่านี้นะครับเหมือนกับหน้าแล้งหน้าเอาแล้วหน้าแล้งไม่ให้หญ้าสดนะหญ้าสดมันก็พอถึงหน้าแล้งคุณก็ขี้เกียจตัดเหมือนกับผมอะที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับหน้าแล้งก็ขี้เกียจตัดเหมือนเดิม ก็ถ้าปล่อยวัวลงแทะเล็มน่าจะได้นะครับปล่อยลงแทะเล็มน่าจะได้ แล้วก็อีกหนึ่งเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรในการทำก็น่าจะ ปรับเปลี่ยน อันนี้คือมองไปถึงอนาคตมองไปถึงกระบวนการที่เรา มีเงินมีทองในการทำนะครับเพราะว่า ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าเราไม่สามารถจะเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัว ให้ถึงวันละ19ตัวหรือว่า20ตัวได้นะครับ มันเป็นงานที่หนักมากเลยนะครับ ขนาดคุณมีหญ้าในแปลงอยู่แล้วอ่ะคุณ จะเอาเครื่องสะพายบ่ามาเกี่ยวหญ้าให้วัวทั้งวันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ คนเรามันต้องทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ก็เหมือนกับพี่ชายผมอ่ะ ก็ตอนนี้เขาก็ทำนานะครับ ไม่ใช่ได้ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงวัวอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ครับทางออกที่ดีก็น่าจะมองไว้ที่ เนี่ยขาดแล้วนะครับเนี่ย หลังนะทางออกที่ดีก็สำหรับหน้าฝน ก็คงน่าจะเป็นหญ้าแห้งตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับหญ้าแห้ง ถ้าไม่มีหญ้าแห้งคุณก็ต้องทำ อาหารไว้ให้กินอาหารก็มี2ทางเลือกนะครับ1เปลือกมะล้างหมักยีสต์กับซื้อลำนะครับ ฝุ่นข้าวโพดได้ไหมฝุ่นข้าวโพดก็ตันละ 5,000 อย่างเงี้ยเอา กิโลละ5 บาท 6,000 6,000 รวมส่งต่อตันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว ตันหนึ่งเราจะให้กินเท่าไหร่ วันหนึ่งให้วันละ20 กิโลวัว20 ตัวตกวันละกิโล ตก20 กิโล วันละ100วัว20 ตัว ตกวันละ100วัวได้กินตัวละกิโล มันก็ไม่สมดุลกันนะไม่สมดุลกัน นะครับ ติดตั้ง ก่อนครับ ครับแล้วจะ ให้ซื้อหัวอาหารให้กินก็ คงไม่ไหวนะครับแพงกว่าทั้งสองอย่างที่กล่าวมาสามอย่างที่กล่าวมา ทางออกที่ดีก็น่าจะเป็น หญ้าแห้ง ซึ่ง อุปกรณ์ของเราก็มีทุกอย่างแล้วพร้อมทำนะครับอยู่ที่หญ้านะครับ สายหญ้า ตอนนี้ก็ แถวบ้านผมก็ เครียดไปตามๆกันนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวเยอะ เนี่ยอย่างแปลงนี้นะครับเนี่ย หญ้าตรงนี้นี่ ปล่อยวัวลงแทะเล็มได้ไหมมันแทะเล็มไม่ได้นะครับมันมีแค่นี้นะ แปลงมันก็ท่วมไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยจะ ต้องปรับเปลี่ยนหนึ่งปัญหาของเราคือปัญหาหลักๆเลยคือหนึ่งเราเลี้ยงวัวเยอะ นะครับ หนึ่ง เราเลี้ยงวัวเยอะอาหารไม่พอมันก็เลยไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าในส่วนของ ที่คุณแบบว่า เลี้ยง แต่ยังไม่เอากำไรก็คือเลี้ยงแบบทำที่ผมทำแต่ก่อนนะครับ เลี้ยงแบบทำเปลือกมาล้างหมักยีสต์ให้วัวกินตอนนี้ช่วงหน้านั้นผมให้กินวันละถังเลยนะครับ วันละถัง150 ลิตรก็ ตกเกือบวันละ300นะครับ ตีไปกิโลละ2 บาทนะครับ คร่าวๆนะครับวันนี้ผมทำสูตรเข้มข้นนะครับกิโลละ2 บาท แต่ถ้าใครทำสูตรไม่เข้มข้นก็ตกกิโลละประมาณบาทหนึ่งนะ ให้กินวันละถัง150 ลิตรก็ วันละ300สมมุติว่า เราให้อาหารวัววันละ300นี่อันนี้ก็แปลงนาผมนะครับเพิ่งหว่านไปวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ท่วมแล้ว ตกวันละ300อย่างเงี้ยเดือนละเป็นหมื่นนะครับอย่างเงี้ย ไม่ไหวนะครับเลี้ยงวัวคือการลดต้นทุนนะครับ ก็ฝากไว้ก่อนแค่นี้นะครับเพราะว่า ก็แก้กันไปนะครับหาแก้กันไป อนาคตอาจจะขุดคลองไส้ไก่แต่ว่าไส้ไก่ไม่รู้จะขุดยังไงนะครับต้องดูก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ